ซีนของน้องสมาย
ของน้องสมาย
ใช่หรือไม่
คนต่อไป
อ่ะมาถึงน้องแกงส้ม
ค่ะ
นะครับน้องแกงส้มคนนี้
คนนี้เป็นคนที่มีความสามารถด้านเครื่องดนตรี
ครับผม
ครับ
ดนตรีทุกประเภทเกือบเล่นได้หมด
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ
ฮะ
เล่นอะไรได้บ้างน้อง
ครับ
แกงส้ม
เล่นเปียโนครับ
เปียโน
เปียโน
กีตาร์ครับเบสครับแล้วก็กลองนิดหน่อยครับ
กีตาร์ เบส กลอง นี่คือตั้งวงเล่นเองหมดเลยตุ๊กตุ๊ก ได้หมดเลยเนี่ย ตั้งวงเล่นได้ครบได้หมดครบเลย
ครบนะ ร้องเองด้วย
ครับ
ใช่กีตาร์นี่ เรียนจากที่ไหนคะเรียนที่ไหน
ก็เรียนโรงเรียนดนตรีทั่วไปแหละครับใช่ครับคุณแม่ให้เรียนครับ
ครับผม
ทั้งกลองทั้งอะไรคือพูดง่ายๆคือวันว่างไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือเรียนพิเศษทั้งนั้นเลย นี่คือ เรียนหมดทุกอย่าง
เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่แกงส้มได้เริ่มเรียนคืออะไรฮะ
คืออะไร
เปียโนครับเปียโนครับ
เปียโนตอนนั้นที่เรียนเปียโนคุณครูอะไรฮะที่ครูที่สอนเรา
คุณครูชื่อคุณครูนะครับ
ครับผม
คุณชื่อครูโรสครับ
ครูโร
ครูโรส
ใช่ครับ
สสอนดีไหมฮะครูโรสวันนี้
สอนดีไหม
ดีครับดีครับคือตอนแรกเราตอนเด็กๆอะคุณแม่บังคับเรียน
ตอนนั้นกี่ขวบตอนนั้นแกงส้มกี่ขวบ
อนุบาล3ครับ
เรียนเปียโนอนุบาลสาม
ดูประมาณสาม
คือเป็น
ประมาณ
JMC ครับ
6 7 ขวบคือเด็กต้องเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะนิ้วกำลังจะยืดไง
อ่า
ต้องไปฝึก
ใช่ครับ
กด สองนิ้วด้วยกัน
อ่าใช่
ของตุ๊กกี้ไม่ใช่ตุ๊กกี้ต้องอย่างนี้
อุ้ย
หายดีดหาย
ดีหายดีหาย
ดีดหาย
สอน
ไม่พอจบด้วย
ไหนให้พูดถึงครูหน่อยครูโร
คือ
ครูโรสเป็นยังไงครู
สนะฮะเป็นไงครับ
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเป็นครูที่ยังจำได้จนถึงวันนี้เพราะว่าเขาเป็นครูคนแรกที่สอนคือตอนแรกเป็นเขาเรียกหลักสูตรสำหรับเด็กก็คือให้คุณแม่เขามานั่งเรียนด้วย
โรส อืม
ครับ
ตอนแรกวิ่งก็ จะเข้าเรียนเนี่ยวิ่งหนีไม่เรียน
อืม
แล้วก็ไปแอบเกาะดูแอบดูว่าใช่แต่ว่าพอเหมือนเพื่อนๆเขาเริ่มสนุกกันเราก็แบบฟอร์มไงครับก็แกล้ง
อ๋อเด็กไม่ชอบ
อืม
ทำเดินเข้าไปแล้วก็ไปเนียนนั่งเล่นกับเขาอะไรอย่างนี้แล้วครูเขาเป็นคนใจดีมากครับเขาจะไม่แบบไม่ดุเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ นานไหมฮะที่เราไม่ได้เจอครูโรส
โอ้ยนานนานแล้วครู
มีอะไรฝากบอกครูไหมครูโรส
ก็อยากจะบอกว่าผมยังคิดถึงครูแล้วก็ยังจำครูได้นะครับคือไม่ใช่ว่าแบบคือมันนานแล้วแหละเป็น10 ปีแล้วแต่ว่า
ครับผม
ก็ยังจำได้ว่าครูคือครูคนแรกของผมครับ
คนแรกที่ทำให้ร้องเพลงได้เล่นดนตรี
ครับเป็นคนแรกที่ทำให้
ที่ทำให้
ได้ด้วย
รู้จักเรื่องดนตรี
ดนตรีได้
ค่ะ
ใช่ครับ
อยากเจอไหม
อยากเจอสิคะถามใคร
ใช่ครับ เออ
จะมองหน้าหนูทำไมอ่ะ
แฟนคลับอยากเจอไหมครับ
ขอรองเท้า
เอาละครับถ้าอยากเจอเราก็จัดให้นะครับไปพบกับ
เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ อ่ะ
ครูโรสครับ
ครูโรส
และวันนี้นะคะทางรายการก็ได้เชิญครูโรสของน้องแกงส้มมายังรายการด้วย มาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานาน10 กว่าปีแล้ว จะยังจำกันได้ไหม
โอ้ยสวัสดีครับ โอ้
ครูเชิญครู
ย
เชิญครับคุณครู
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอ
ครูโร้
ย
ส
ครูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครู
โอ้โห
โรสเชิญหน้าเลยค่ะครูโรส
ครูคนแรกของน้อง
โอ
คุณครูคนแรกของ
แกง้
ย
โอ้นะครับครูโรสฮะ
น้องแกงส้ม
โอ้ยกี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โห
ติ๋ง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 
นานมากค่ะเป็น10 กว่าปีแล้วค่ะ
จริงๆครับ
ตอนที่เขามาเรียนตอนแรกเด็กคนนี้เป็นไงครับแกงส้มสมัยนั้น
จริงค่ะ
โอ
6-7 ขวบ้
ไม่ใช่6-7 ขวบนะลืมหมอเรียนตั้งแต่4 ขวบ
ใช่คือเรียนเด็กมากตอนนั้น
เรียนเด็กมากเลยนะฮะ
ไอ้ 6-7 ขวบนั่นคือเลิกเรียนไปแล้วคือแบบว่าช่วงที่ครูช่วงที่หายไปครูไปเรียนต่อหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะเลิกเรียนไปช่วงนั้นนะแต่เขา
ใช่ครับ อืม อืม
ครับ
เรียนกับครูนานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงฮะลูกศิษย์คนนี้
ตัวกลมแก้มยุ้ยเลย
เรียนตั้งแต่4 ขวบเลยคะ
4 ขวบ
ตัว
4
ค่ะ 4 ขวบ
กลมแก้มยุ้ยคือน้องแกงส้มหรือครูตอนนั้นครับ
โอ๊ยน้องแกงส้ม
ผมสิครับ
น้องแกงส้ม
ผมสิครับ
ตอนเขาจะตัวเล็กตัวกลมๆมาหาแก้มยุ้ยแล้วก็
อ่า
มาแอบดูตอนแรกเขายังไม่ได้เรียนไง
อื
เอาเหมือนที่เขาบอกกันเนาะ
ม
ใช่เขาก็จะมาแอบเกาะประตูดูแบบโผล่ครึ่งหน้ามั่งอะไรมั่งแบบดูแอบดูตลอดตอนหลังก็มาเรียนก็ถ้าทางตอนแรกๆเหมือนจะขี้อาย
อ่า อืมใช่ครับ
ครับ
แรกๆเหมือนขี้อายที่จริงๆแล้วซนมากค่ะ
เออ
<laughs> อย่าตัดสิน
จะตัดสินครับ
อย่าตัดสินนะคะเด็กคนนี้ห้ามตัดสินภายนอก
ใช่ครับ
เรียนอยู่นานไหมฮะคุณครู
ก็หลายปีเหมือนกันนะก็ประมาณสักถึง7-8 ขวบอะค่ะ
อืมใช่
แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ยังกลมอยู่
ครับผม
เออใช่ครับผมกลมทั้งชีวิตเลยครับ
เขากลมอยู่หลายปี เขากลมหลายปีนะคะ
ครับ
หมายถึงความสามารถด้านดนตรีแหละครับเป็นไงบ้างสำหรับคนนี้ที่คุณครูได้มองได้สอนได้เห็นเขา
พอ อ๋อ ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
การเล่นเปียโน
คือ ดีค่ะเขาเป็นคนตั้งใจเรียนมากแล้วชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
อ่า
เขาจะไม่ใช่คนแบบที่ทำตัวเด่นๆออกมานะแต่ว่าเขาจะเด่นเอง
ค่ะ อืม
อย่างแบบมีอยู่ตอนนึงที่มีคอนเสิร์ตตอนเด็กๆเนี่ยคือเพื่อนๆทุกคนตอนแรกบอกแย่งกันถือไมโครโฟนหมดเลยเขาจะไม่เคยเสนอตัว
เขาจะไม่ยอมไม่ถือ
เขาจะไม่เสนอตัวแต่ว่าพอขึ้นเวทีปุ๊บเขาคว้าไมค์คนแรกเลย เขาจะเป็นอย่างนี้
เออ
เขาจะมีของเขา
เขาจะมีอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืมครับโอ้ย
ค่ะ
นะฮะผมอ่ะ
โหย
ประทับใจ
เจอคุณครูแล้วผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เจอนานมากอยากบอกอะไรครู
ครูยังเหมือนเดิมเลยอะแต่ว่าสวยมาก
เหมือนเดิมไหม
สวยครูสวย
แต่
ยังแบบ ยังพอตอนแรกเดินมาเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม
หนูถามสามโลกอะ
ทำไมคือตอนแรกมองว่า10 ปีทำไมไม่เปลี่ยนไปเลยคือแบบงงว่าแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าเออใช่จริงๆด้วยอ๋
นะครับ
ค่ะดีใจ
อ
สวยสวย
มากดีใจมาก
จริงครับ
คุณครูมีอะไรบอกน้องแกงส้มไหมคะ
ครับ
ก็จะบอกว่า จริงๆอ่ะครูดู the star นะอันเนี้ยแล้วก็เชียร์แกงส้มมากคือเด็กๆลูกศิษย์เนี่ยจะรู้หมดเลยว่าครูเชียร์แต่เชื่อไหมครูไม่รู้ว่าเขาเป็นน้องแกงของครู
อืมอ๋อ จริงเหรอ
จริงไม่รู้เพราะว่า
เห็นครั้งแรกไม่รู้เหรอครับคุณครู
ไม่รู้ค่ะเชียร์จนรอบสุดท้ายเลยเชียร์แกงส้มเนี่ยเชียร์จนรอบสุดท้ายเลยนะคะแต่ว่าคือตอนนั้นคือเขากลมไง
โห อืม
ตอนนี้ก็เปลี่ยนไป
พอหล่อแล้วลืม
คุณครูก็อย่างนี้มากลมจริงๆค่ะ
เออจริงๆครับจริงๆครับ
กลมจริงอ่ะแก้มอยู่แต่หน้าเขาเหมือนเดิมเลยนะ
เออ
แต่เขาก็แบบว่าเหมือนเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หล่อขึ้น
อืม
ค่ะหล่อแล้วจำไม่ได้ไง
อ๋อ
ก็ครูก็ดีใจมากเลยที่แบบเนี่ยอันนี้นะสิ่งหนึ่งที่ครูอยากพูดนะความชื่นใจของครูเนี่ยก็คือเขาเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากเรียนรู้อะไรมาเยอะมากกว่าจะได้ขึ้นมาถึงเวทีระดับเนี้ย
ครับ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่เคยลืมครูคนแรกของเขา
ครับ อื
อันนี้คือครูแบบไม่แปลกใจว่าทำไมแกงส้มถึงได้เป็นที่รัก
ม โอ้
ของคนมากมายขนาดนี้
ย
ยังไงก็ขอฝากน้องแกงส้มไว้ด้วยนะคะ
นี่
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูโรส ครูคนแรกของน้องแกงส้มด้วยนะคะ
ต่อไปเป็น unseen ของคนสุดท้ายในรอบนี้
ครับผม
unseen แก